สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel นะคะ วันนี้ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำตำถั่วนะคะตำถั่วปลาร้ากันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะมะเขือเทศนะคะมีมะเขือเทศ มีมะนาว มีพริก เราใช้พริกสดนะคะ แล้วก็กระเทียม5 กีบกระเทียมกีบเล็กนะคะกระเทียมกีบเล็ก อันนี้มันจะหอมนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บรวมกันนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะแล้วน้ำปลาร้า2 ช้อนนะคะ อันนี้เราตวงแล้ว แล้วก็น้ำปลา อันนี้ผงนัวค่ะผงชูรสนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตำกันเลยนะคะใช่ พริกสดนะคะพริกสดเราล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียมลงไป พริกสดใส่กระเทียม นี้เราจะใส่ น้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลใส่ไปก่อนเพราะว่ามันจะโขลกง่าย ใส่น้ำตาลทรายไปก่อนมันเป็นเม็ดแล้วทำให้พริกมัน นะคะ น้ำตาลปี๊บเป็นก้อนใส่ไปเลยค่ะโขลกไปก่อน ล้างเรียบร้อยแล้ว อร่อยแน่นอนค่ะ อันนี้ออกก่อนค่ะ ถั่วกรอบมากเลยค่ะวันนี้ เราจะใส่ถั่วก่อนนะคะ ก่อนใส่มะเขือเทศ เพราะว่าถั่วโขลกถั่วจะไม่เหมือนโขลกมะละกอนะคะ ถ้าตำมะละกอเราจะใส่พวก มะเขือเทศใส่อะไรลงไปก่อน แต่ว่า อันนี้มันแข็งค่ะ ใส่ถั่วเราจะใส่ก่อน แล้วก็เราจะใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาวใส่เครื่องปรุงทีหลัง ถ้าเป็นตำ มะละกอ เท่าที่เคยทำมานะคะ เราจะใส่พวก เครื่องก่อนแล้วก็จะใส่ มะละกอลงไปยั่วก็คือลงไปตำนะคะลงไปตำทีหลัง อันนี้เราจะใส่ถั่วก่อนนะคะ เพื่อจะ ให้มัน แหลกก่อน ก็คือมะละกอมันจะ ไม่แข็งเหมือน ถั่วนะคะ ถั่วมันจะแข็ง ถ้าตำถั่วเราจะตำลงไปก่อนแล้วค่อยปรุงทีหลัง แต่ถ้าเป็นมะละกอเราจะตำมะละกอ ทีหลังนะคะ ใส่เครื่องลงไปก่อนนี้ จะสลับกันค่ะ อันนี้เราจะ ตำถั่วเราจะชอบใส่ปลาร้าปลาร้าสุกนะคะปลาร้าต้มสุก ปลาร้าประมาณนี้ แล้วเราใส่เครื่องปรุงเลย มะเขือเทศค่ะ หั่นตามชอบนะคะ มะเขือเทศ มะนาวค่ะ มะนาวน้ำดีจัง อันนี้เราไม่ได้บีบนะคะ น่าจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ ถ้าบีบมันจะน้ำมันออกเยอะ อันนี้เราจะใส่เป็นนี่เลย มันจะหอมค่ะ อันนี้เรากินไปแล้วลูกหนึ่งมันโอเค มันไม่ขมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า อันนี้เราตวงไว้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ อันนี้มันใส่ไปเลย น้ำปลาร้านะคะ ใส่ชูรส เดี๋ยวเราใส่ชูรสทีหลังนะคะ ใส่น้ำปลาไปก่อน เดี๋ยวเราชิมดูอีกทีนึง ถ้าไม่พอดีเราถึงจะใส่น้ำปลาอีกนะคะ ก็โขลกเลยค่ะ ค่ะ ชิมดูค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะกินกับถั่วพูแล้วก็กัด ก็กะหล่ำนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำถั่วปลาร้าค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำถั่วปลาร้านะคะ ตอนนี้เราจะกินกับเนี่ย มีปลาทู ปลาทูเราย่างนะคะ ปลาทูย่าง อันนี้ซื้อมาค่ะ แล้วก็มีถั่วพู แล้วก็กะหล่ำนะคะ ข้าวเหนียวด้วยค่ะ รับประทานกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวรัณยา channel ด้วยนะคะ